โอ้ยไม่หนาวเลยนิวตัน
ไม่ มันหายหนาวได้เลย ครับ
บรรยากาศ เริ่มกี่โมงครับ อ๋อครับผมนะ สวยครับ <laughs> ครับครับ ครับผม โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง นิวตันแล้วกันนิวตันรีวิวไปเรื่อยนะครับ
ครับ
เรามาถึงที่ น้องตีสวัสดีครับ
เอ้ครับปตท
ครับ
ปตท
เรามาถึงที่ปั๊มปตทที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
หัวหินหัวหิน
คุณพ่อ
หัวหินจังหวัดอะไร ประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยว
ภาคใต้
เราไปต่อนะ เรากินข้าวก่อนเมื่อเช้าพ่อขับรถมาถึงประมาณตี 4อ่ะ มาจากชลบุรีตีอะไร
เที่ยงคืน
5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะ นึกว่าจะช้าทางเขาดีนะ ขับสบายเลยช่วง มาเพชรบุรีเนี่ยทางดีมาก โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ โอ้ <coughs> เมื่อกี้ได้ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยทางนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้อง
ซื้อข้าวกล่อง
อะไรครับ อันนี้ต้องอะไรอ่ะ
ตี 2 ช่องนิวตันรีวิวไปเรื่อยเกล
นิวตันรีวิวไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวนิวเตอร์ก่อนอันนี้เสื้อพ่อจะยับนะอันนี้เอาข้าวไว้กินกลางวันด้วย
ต่อไปนิวตัน เอาจริง
โอเคนั่งกันอยู่สองคนนะ
ทั้งวันเนาะ
เดี๋ยวขับรถก่อน
ทั้งวันทั้งวันเนาะ
ทั้งวันพรุ่งนี้อีกวันนึง
โอ้โห อันนี้รอบไหนอะของเขาอะ รอบเก้าไหม หรือว่าแบบมาทุกปี
วางไว้ตรงนั้นให้น้องก่อน เดี๋ยวค่อยไปวางข้างหลังก็ได้ลูก โอเคขับรถไปตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินเนาะ
เห็นไหม
จะเปลี่ยนชุด
4 ชั่วโมงเอง4 ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงวิ่งแค่4 ชั่วโมงเองทางมันดีนะ
ทางด่วน
ทางด่วนใช่ตอนแรกมันบอกเราว่า5 ชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
ใน อะไรนะ สิริอ่ะ
เริ่มจากบ้านนะ
โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อเลย ปิ้ง อ้าวเลยหน่อยนึงโอ้โหเลี้ยวกลับ โอ้บ้านเขาสวยเนี่ย
บ้านครับ
สวยไหมเตียว
สวยครับ
ตันอยู่ข้างหลัง อันนี้เขาชื่ออะไรเนี่ย พลูม โอ้โหสวยเลย จอดตรงไหนดี หาที่จอดรถ ตรงนี้ใช่ไหมนิตัน อ่านว่าอะไร CNC ป่ะเนี่ย
อ่าใช่พ่อ
ในแถวนี้ หาที่จอดรถก่อน โอ้ยไม่หนาวเลยนิตัน
ไม่อะ เริ่มหายหนาวแล้วนะ ครับ
บรรยากาศ เริ่มกี่โมงครับ
9 โมง
อ๋อครับโมงเนาะ สวยครับ
พัฒนาเลยนะ
ครับครับ
ห้องน้ำที่อยู่ด้านนี้นะครับ
ครับผม
ครับ เพื่อว่าเอาโทรศัพท์
ได้กันนั่งตรงนี้ดิ
พ่อโทรศัพท์ไปเข้าสัมมนาครับเนี่ยว่า
หืม
เอาโทรศัพท์เข้าไปสัมมนาคนด้วย
เอาขนมปะ
ตอนเรียนเขาจับเปิดเนี่ยพ่อ
อยู่ตรงนี้อยู่ที่ไหนฮะ
ไม่ได้
ไหน
ทุกคนเขา จับไอ้บันไดแล้วนะพ่อจับ
อ๋อ
ไม่น่าเลย
บรรยากาศดีนะแถวนี้เนาะ ชื่ออะไรนะ หัวหิน บ้านที่หัวหิน452หัวหิน อิน452หนาวแล้วติวเนาะไม่น่าเชื่อ อ้อ
เนี่ย
เออนิวตันนั่งข้างหน้ากันนะ
ทำเป็นบันไดนั้นไปเวลาจะสวนนะ
อ๋อ
นะ
บันไดแบบไหนเป็น step เหรอ
แบบ step อะ
อ๋อแบบนี้เหรอ
แบบ ไม่ใช่บันไดแบบปกติ เป็น step แบบข้างล่างด้วย
อืม
แต่เวลาทำความสะอาดเราต้องทำความสะอาดข้างล่างเอาไม้แซะ
<laughs> เหรอเออเป็นไอเดียที่ดีนะ
หรือว่าจะ
อืม
เปลี่ยนรูปคอนกรีตให้กลายเป็นแบบหลากหลายมิติพอ
อ๋อ เฮ้ย
ทำดูเปล่า
อากาศดี ฮะ
ลองทำดูเปล่า
อ๋อเป็นแบบอ๋อมัน ไม่ได้เรียงกันนะมันสลับกันใช่ไหม
ไม่ได้เรียงพ่อเขาแบบขึ้นรูปแล้วก็มาเทปูน
อืม อืมอืมอืม
นะมีที่ขึ้นรูปอยู่ คล้ายๆอย่าง เนาะ
ไหน
เนี่ยที่ขึ้นรูปของเขาอะเอาออกไปหมด
อ๋อ โอ้มีกระต่ายด้วย
ก็ต่ายมาซื้อมา
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะเราเดี๋ยวไปนั่ง
ครับ
เอาขนมมากิน
โอ้ก่อนเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นด้วยหรือว่า
ไม่ได้เอาแล้ว
เที่ยว
อืม
เลย อันนี้เรามาแต่ประมาณเวลาประมาณตอนนี้เป็นเวลา
โอ้โห
8:17
อ๋อเขาเริ่ม 9 โมงสวัสดีครับ <laughs> ครับครับ
เรียกว่ามาสายเลย นะฮะครับ
ครับครับ
ครับครับครับ อัธยาศัยดี
โอเค
ใช่ดีมากโอเค แล้วกินนมบอกตั้งแต่ต้นไปเปิดแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวนิวตันรออยู่ด้านนอกนะ ครับครับโอเค เดี๋ยวน้องติวมาถ่ายใหม่เดี๋ยวพ่อไปคุยกับเขาก่อน
อืม
โอเคครับนิตัน
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องนิตันหน่อย
สำหรับใครที่ดูจนถึงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแจ้งเตือน
ครับเดี๋ยวนิตันนั่งอยู่ตรงนี้
เพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอเรานะครับผม
โอเค
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
ครับ คลิปหน้าเราไปทำอะไรก็ติดตามกันนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Twitter ด้วยนะครับผม Twitter
ติวเตอร์รีวิวไปเรื่อย
ให้เขากดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดเนื้อหาดีๆ ครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย บายครับแล้วก็เคยครับต่อเลย